น้ำนาย รถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียดิ สตาร์ทไม่ติดเลย
ทำไมไม่ใช้ไบโอดีเซลล่ะ เราสามารถสกัดได้จากธรรมชาติด้วยนะ อีกทั้งยังลดการเผาไหม้และทำให้โลกสะอาดขึ้นด้วย ซึ่งส่วนมากเนี่ยน้ำมันไบโอดีเซลจะสกัดได้จากสาหร่าย Chlorella vulgaris เป็นส่วนใหญ่
แต่ตัวเร่งการเจริญเติบโตนำมาแพง พวกเราก็เลยต้องสร้างตัวเร่งการเจริญเติบโตของสาหร่ายจากสารสกัดจากธรรมชาติ นั่นก็คือ
Mimosa pudica L.
และ
Samanea saman.
ผลออกมาแล้วว่า น้ำหมักจาก
Samanea saman.
มีไนโตรเจนที่สูง สามารถช่วยในการเจริญเติบโตของสาหร่ายได้ดี
แล้วรถอะ แล้วรถอะ
จบ